ฉันคือบล็อกเกอร์มือหนึ่งนะ ลมแรงเกิน <laughs> ไม่ต้องเผื่อพื้นนะคะ ไม่ชอบมือซ้าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่แต่งอยู่นั่นแหละนะคะ คือเฮ้ยเป็นไรเอ่ยแต่งทำไมอะไร วันนี้ดิฉันบอกเลยนะคะ จากชื่อคลิปเนี่ยมันมีความแบบเคลมแรงมากแก เพราะว่าอะไร ฉันคือบล็อกเกอร์มือหนึ่งนะ เป็นบล็อกเกอร์มือหนึ่งในไทยเหรอ ในอาเซียนเหรอ ในโลกเลย เฮ้ย เพราะอะไร เพราะว่าฉันมั่นใจแหละนะคะ ว่าคงไม่มีใครเอ็นฉีกมือที่ถนัดหรือมือขวาแบบฉันแล้วมีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งในแง่นี้คือเฮ้ยเหลือมือเดียว และเป็นมือข้างที่ไม่ถนัดด้วย แต่ว่าเนี่ยอันนี้พูดตรงเลยนะ ตั้งแต่เข้าเฝือกมานะคะ ก็ยังไม่เคยแต่งหน้าเลย วันนี้วันแรกแล้วเข้าเฝือกมา 7 วันพยายามไม่ขยับเขยื้อนมือข้างนี้เท่าไหร่อะวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าน้อยหนึ่งจะแต่งหน้าได้ไหมด้วยมือที่ไม่ถนัดนะคะ แต่เราต้องทำได้อยู่แล้วเพราะเราเป็นบล็อกเกอร์มือหนึ่งเหลือมือเดียวโอเค ติดตามชมได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะต้องเท้าความนิดนึงนะคะ ว่าเอ๊ะฉันได้สิ่งนี้มาได้ยังไง แล้วมันยาวอะไรขนาดนี้ คือเราอ่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าใน IG Story แล้วนะว่าเราบอกว่าเรามือซ้นใช่ไหมตอนที่แบบถ่าย MV สายตลกไม่ได้เป็นง่ายๆสายพิการก็ไม่ได้เป็นง่ายๆงงมาก <laughs> อ่ะก็คือแบบว่าเราอ่ะมีการแบบมือซ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาเว้ยคือมันก็เป็นแบบซ้นแถวแถวหลังมือนะ เพราะว่ามันแบบว่ากึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันขยับได้ไม่ค่อยแบบอิสระเสรีนึกออกปะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรก็ไปแบบไป walk ไปเกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาก็ไม่ได้เป็นไรค่ะ แต่ว่ามาตายตอนที่นั่งอยู่แล้วจะลุกแล้วลืมว่ามือข้างเนี้ยมันเจ็บนิดๆนะคะ เท้าแล้วก็ลุกขึ้นมาใช่ไหมปรากฏว่ามันเหมือนไฟฟ้าช็อตอะค่ะมันแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมือก็คือไม่มีแรงไปเลย แล้วก็บ้มลงไปเลยนะคะ แบบเหตุเกิดก็ตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยเป็นไรป้าวะอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนอนหนึ่งตื่นนะคะ ตื่นขึ้นมาข้อมือตรงนี้บวมก็เลยไปหาหมอ ปรากฏว่าเอ็นฉีกค่ะ ก็เลยแบบ happy ในแง่นั้นก็เลยต้องเข้าเฝือกยาวขนาดนี้นะคะ คือเอ็นฉีกตรงนี้ทำไมต้องยาวขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเส้นเอ็นตัวนี้มันเป็นแบบการ control ให้มือมนุษย์บิดได้ เพราะว่ากระดูกอ่ะมันมี 2 ท่อนใช่ไหมมันก็จะแบบสามารถบิดได้แบบนี้ ซึ่งอีที่เข้าแบบเยอะอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ทำให้เขาแบบบิดได้ เพราะว่าอีเส้นเอ็นตรงนี้มันจะได้พักนะคะ เพราะว่าเส้นเอ็นตรงนี้มันฉีกบิดไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องยาวลงมาถึงแบบในแง่นั้นเลยอ่ะคุณผู้ชม ฝ่ามือก็ไม่ได้ใช้งานไง ก็เลยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เส้นเอ็นในตรงนี้นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นนะคะ ขอร้องเพราะว่ามันแบบหายช้ามาก หลายคนที่แบบนักกีฬาเทนนิสนักกีฬาอะไรที่มันจะต้องใช้ข้อมืออะค่ะ มันอาจจะมีการบาดเจ็บตรงนี้แล้วก็ต้องพักยาวแบบเป็นเดือนอะซึ่งน้อยหนึ่งก็คืออะไร เฮ้ย เข้าเฝือกเนี้ยคือ 2 อาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปตัดเฝือก แล้วก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะต้องใส่ต่อหรือว่าพอแค่นี้นึกออกปะเครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่างานก็มีต้องทำแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อ่ะยังไงหน้าเราก็ต้องแต่งแล้วก็ ยังเหลืออีกมือหนึ่งนะคะ มือซ้ายเรามาทำงานมือซ้ายกันวันนี้ คือมันจะมี challenge ใช่ไหมแต่งหน้าด้วยมือที่ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็อุ๊ยใช้แบบมือขวาทำก็ได้แบบโกงๆอย่างเงี้ยนี่โกงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็โดนน้ำไม่ได้เลยในแง่นั้น ใครที่เคยเข้าเฝือกจะรู้ว่าคันมากนะคะ ข้างในคือคัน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 ห้ามเอาอะไรแยงแหย่เข้าไปนะคะฉันก็มีตัวช่วยนะคะ นั่นคืออะไรที่แบบว่าเป่าเลน แต่ว่าฉันก็ใส่ลงไปแล้วก็ มันคันน่ะคุณผู้ชมนึกออกปะอ่ะโอเค เดี๋ยวแบบว่าทำไปด้วยเล่าไปด้วยเมาไปด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่ง makeup ในวันนี้แล้วก็ skincare อะไรต่างๆในวันนี้นะคะ เป็นอะไรที่เดิมๆแหละ แต่ว่าก็คือมาอัปเดตกันด้วย แล้วก็ถือโอกาสทำ challenge มือที่ไม่ถนัดด้วย แต่งหน้าที่เข้าเฝือกด้วยมือ challenge มันเยอะไปปะเอาดีๆ งงมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอน skincare กันเลยค่ะ ขั้นตอน skincare นะคะ บอกเลยว่ามันต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถแบบฟุบฟุบฟุบแล้วก็เฮ้แล้วก็คือมือข้างนี้จับหน้าแบบไม่ถนัดเลยนะคะแม้แต่นิดเดียวก็เลยแบบจะต้องใช้การเหยาะลงบนหน้าเลย ซึ่งอะไรที่เป็นน้ำไหลๆทะลุอ่ะก็อาจจะต้องพักไปก่อนช่วงนี้จะแบบเหยาะใส่มือแล้วตบๆก็ได้แหละแต่มันไม่ถนัดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะมาใช้ตัวนี้นะคะนามุไลฟ์ตัวนี้เป็น Miracle White Essence Water ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกนะ เพราะว่าพูดตรงว่าลูกค้านะคะ แล้วมันก็จะมีตัวแอมพูด้วยนะ แล้วก็มีตัวครีมอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวรอดูรีวิวแยกแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือใช้แล้วว่าเก็บผลอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน ซึ่งเนื้อมันจะไม่ใช่เป็นน้ำคุณผู้ชมมันจะเป็น essence ด้วยมันก็เลยไม่ไหลทะลุนะคะ เราก็เลยแบบเหยาะลงบนหน้าเลยแบบว่าไอจีโอ้ <laughs> มันกะแรงไม่ถูกเหมือนกันนะ มือซ้ายอะนึกออกปะลงบนหน้าเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้ก็ดีนะ texture ดี แล้วก็แบบผลที่ได้ก็คือชุ่มชื้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรีวิวเต็มๆอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยทั้งไลน์เลยของ Namu Life นะคะ โอเค essence มันเข้าผิวแล้ว 1 ตัวต่อไปเลยนะคะก็คือเป็นจริงๆอ่ะเราก็ใช้ตัวแอมพูของเขาด้วยนะ แต่ว่าลืมฉวยมานะคะ ลืมฉวยออกมาจากบ้านนะคะ เราก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้ของดีที่เราเคยแบบว่ารีวิวไปแล้วนะคะวิชชี่ตัวฮายานะคะ ตัวนี้อ่ะเอาเลยก็หยดลงบนหน้าเลยนะคะ ตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆนะ มันก็เลยแบบ happy ไงว่าแบบไม่ต้องเผื่อพื้นนะคะ ทา skincare ไม่เผื่อพื้นนะคะ เกลี่ยไปเลยในแง่นั้น ก็โชคดีอย่างหนึ่งอะที่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแบบสิวขึ้นแล้วนะคะไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือรอยแผลเป็นจากที่แบบมือซนก่อนเข้าเฝือกไงนึกออกไหมมันก็ยังเป็นแผลแดงๆอยู่นะคะเพราะว่านั่นหนึ่งก็คือซนบีบอะก็พูดตรงๆว่าเราบีบเป็นพฤติกรรมที่อย่าทำนะคุณผู้ชมเวลาเป็นสิวอะแต่ว่าแบบความซนอะเข้าใจปะซนแสบใสแล้วก็ <laughs> ตัวต่อไปนะคะ เราจะใช้primer นะตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นแต่เราอะก็ใช้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ นั่นคือตัว Prime นะคะของ Natasha Denona นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ lifting primer เป็น anti aging ด้วยนะคะ ก็เจือก็ได้อะในแง่นั้นอะบีบลงบนหน้าเลยนะคะ แบบปกติไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ ตัวนี้มันก็เป็นแบบเหมือนเป็น skincare แหละ แล้วก็เป็น primer ด้วย เพราะมันก็จะ ลื่นๆนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลื่นมาก ก็ไม่ได้เป็น feel ซิลิโคนขนาดนั้นนะ แล้วก็เพื่อให้ผิวมันดูแบบพักผ่อนในแง่นั้น เมื่อกี้เราก็ใส่เยอะไปนิดนึงนะ ก็เลยมีความแบบว่าเดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ การเข้าเฝือกของเราอะเอาจริงเราก็คาดหวังแหละนะว่า 2 อาทิตย์ควรจะต้องหายแหละ เตรียมใจไว้นิดนึงว่าแบบมันอาจจะไม่ได้หายเร็วขนาด เพราะเราก็แอบดูมาว่าอีเส้นเอ็นตรงนี้นะคะ มันหายช้า โอเคโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยไปเจอตัวนี้มาเพราะว่าเราคันมากเลยค่ะ Cast Comfort เหรอ เออ มันจะเป็นแบบยาฉีดปวกปะเหมือนปะเวลาเราคันอะแยงเข้าไปแล้วก็ฉีด เพราะว่ามันเป็นแบบสเปรย์แบบแป้ง แล้วก็มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีเมนทอล มี tea tree อะไรเงี้ย คือนี่คือไม่ได้เงินนะ แต่ว่าแบบเผื่อใครที่แบบว่าเข้าเฝือกก็จะได้รู้ว่าทำไง คือมันไม่ควรแยงเข้าไปอะแต่แบบคนที่เป็นจริงๆจะเข้าใจเว้ยว่ามึงกูขอแยงเหอะ คือมันคันจริงเว้ย แยงแบบล็อกหลบแบบผ้าก๊อซอะอย่าแยงแรง เพราะว่าถ้าเกิดแยงแรงแล้วข้างในมันจะเป็นแผลใช่ปะมันก็ยิ่งกว่าเดิมปะ โอ้ยแล้วมันโดนน้ำไม่ได้มันก็แบบสกปรกสกปรกอย่างเงี้ยหรอ แล้วเราเป็นคนเหงื่อเยอะอะ อ่ะมันก็จะรู้สึกเย็นๆนะ มันเหมือนกับแบบเราเกาไหมมันก็ไม่เหมือนหรอก มันก็ไปต่อได้ เข้าใจนะ เข้าใจอารมณ์ป้าคนที่เคยเข้าเฝือกจะเข้าใจ primer ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลย สิ่งที่เราใช้นะ เราใช้เดิมๆนะคะ แต่ว่าก็มีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนอะไรกันไปนะคะ อย่างแบบคอนซีลเลอร์เนี่ย ตอนนี้ก็ใช้อยู่ 2 ตัวแล้วแต่จะฉวยตัวไหนได้นะคะ นั่นคือ Hourglass นะคะ อุ้ยมือข้างนี้ก็ยังแบบทำงานให้ได้อยู่เพราะโอ้ยวัตถุใหญ่มากเลยนะคะ แบบรอโฟกัสหนึ่งก็คือ Hourglass นะคะ แล้วก็ NARS นะคะ เป็นแบบว่าดีๆอ่ะ เออ ซึ่งวันนี้เรามีแบบรอยที่มันแบบแดงขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะใช้ Hourglass นะคะ แต่ว่าเวลาเปิดก็คือต้องเปิดมือเดียว คือจะเปิดเนี้ยมันก็ได้เว้ย แต่ว่าเรากลัวมันเลอะอ่ะนิดนึงป่ะ คือแบบก็นิดนึงอ่ะ แล้วก็วันนี้ต้องทำ challenge มือซ้ายด้วย ก็มือซ้ายก็มือซ้ายอะค่ะ คือพุ่งตรงเลยนะ มันเหมือนกับคุณผู้ชมลองแบบเขียนหนังสือมือขวา แล้วลองเขียนมือซ้ายอะเนี่ยเปะปะเละละมากๆ ไม่ชอบมือซ้าย คนที่ถนัดมือซ้ายคือแบบ เออขอโทษนะ คือแบบฉันถนัดขวาไง แล้วพอฉันมาใช้มือซ้ายมันก็แบบจากที่ลงเยอะอยู่แล้วก็ควบคุมปริมาณไม่ได้ ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็ใช้พัฟ cushion นะคะ ช่วงนี้ใช้พัฟ cushion ของ Innisfree นะคะ ตัว covering นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะมีขายแยกนะ ก็โอเคนะคะ งานผิวไงมันเป็น area ใหญ่ๆเนอะใช้มือขวาได้แต่ว่าไม่ใช้แบบไม่ใช่แต่งหน้าไงนี่ไม่ได้โกงนะฉันไม่ได้มือขาดนึกออกไหมคุณผู้ชม <laughs> คือแบบข้างเนี้ยคือแบบให้มันทำอย่างเงี้ยมันทำแบบไม่ได้อะคือไม่ควรออกแรงอะไรเลยกับอันนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ กับมือซ้ายในการเกลี่ยแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นที่จะใช้เนี่ยก็เป็นแป้งฝุ่นแบบเดิมๆ คือแป้งฝุ่นลอล่าแต่ว่าเป็นแป้งฝุ่นตัวนี้จะเป็นtranslucent honey นะคะ เป็นสีแบบเหลืองกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าพุ่งตรงว่าอันที่เป็นสีปกติรู้อยู่ไหนอะก็มีแต่อันเนี้ยก็เลยอันนี้ก็อันนี้นะคะฉันจะถือมือขวา แล้วก็ใช้พัฟนะคะของตาติบิวตี้นะคะ แต่ปริ้นภาษาอังกฤษไว้ข้างใน เพราะว่าเผื่อเอาไปใช้ในคลิปที่มีสปอนเซอร์ได้แบบดูไม่ออกว่าเป็นแบรนด์อะไรเคาะบนมือแล้วกันเคาะบนมือซ้ายนะคะ เอามือขวา แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็นมือซ้ายนะคะ ความมันไม่รู้จักเลยนะคะ เฮ้ย น้ำมันคือแบบร้องไห้ขอชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้คือ matte แล้วอันนี้มันก็จะเป็นแบบสีแบบอมเหลืองนิดนึง มันอาจจะเพิ่มการปกปิดนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่แบบรู้ๆกันอยู่แล้ว Q Press Ivory Retouch นะคะ สีม่วงก็คือดีมาก แต่ว่าเราจะใช้แค่แบบเฉพาะที่ละกัน เฉพาะที่ไหน เฉพาะที่หน้า ก็จะใช้พับนี้ไปเลยแล้วนะ แล้วก็กดเพิ่มในที่ที่อยากปกปิดเพิ่มนะคะ โอ้นกร้องแบบพึงเพลิดมากอะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะคะ สังเกตได้ว่ายังไม่มีแปรงเข้ามาในขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวใช้แปรงนะคะที่แบบเป็นแปรงพุ่มๆฟูๆนะคะ ปัดแบบส่วนเกินออกไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ ดิฉันก็ยังใช้ bronzer ของ Estee Lauder อย่างต่อเนื่อง มันกะลำบากมากเลยอะเอาจริงๆปะอย่าให้เลอะนะเฝือกอะเดี๋ยวหมอรู้ว่าเป็นกระเทยแต่งหน้า โอ้จะไม่ถนัดเลย คือเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแปลกๆนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวกะน้ำหนักกะสีไม่ถูก มันได้เนาะ happy นะคะอ่ะกรอบหน้านะคะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะเปะปะเละละมากคืออย่างที่สังเกตได้ชัดเลยว่าคือการกะน้ำหนักอาจจะทำได้ยากนะคะ ทิศทางในการใช้แปรงตามด้านที่เขาดีไซน์มาเนี่ยอาจจะลำบากแต่นี่คือแปรงที่มันแบบแปรงกลมๆอย่างเงี้ยมันยังพอแบบทำงานได้อยู่ แล้วตอนล้างหน้านะบอกให้เลยว่าแบบลำบากมากเพราะว่าแบบ remover อย่างเงี้ยก็คือต้องบีบบนหน้าไปเลย พวก oil พวกอะไรที่แบบเรานวดๆแล้วก็ล้างออกก็คือบีบบนหน้าไปเลย แล้วก็วนๆๆไปเลย เพราะว่าอย่างเราใช้กันแดดใช่ปะเราก็ใช้ remover ล้างกันแดดนะคะ ก็เลยแบบล้างหน้าก็ลำบากนิดหน่อย เพราะกลัวมืออีกข้างนึงมันเลอะไง อ่ะโอเค เดี๋ยวพวกแบบปัดแก้มไฮไลท์อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน <sighs> เขียนคิ้วก่อนวิตกสุดละอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆ จะปัดคิ้วไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าขอเขียนเถอะเพราะว่านี่เดี๋ยวต้องถ่ายงานลูกค้าต่อ จะใช้ตัวเขียนคิ้วอันนี้นะคะ ซึ่งก็เดิมๆ โซนที่จะใช้คือน่าจะประมาณนี้นะ เป็นน้ำตาลแบบอ่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขียนเข้มแล้วแบบเลอะเรารู้ขออนุญาตไม่ยกขึ้นมานะคะ คือเราแบบก็คงไม่ใช้อะไรที่เป็นแบบคมๆ liner เป็น liquid อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่า end product เราต้องสวยเว้ยเพราะเราต้องทำงานต่อได้ไหมเฮ้ยมันพอไปได้นะวะซัน เออนะอ่ะโอเค เดี๋ยวจะปัดมาสคาร่าคิ้วหน่อยนะคะ เพราะว่าลวงๆไปได้ไงว่ามันแบบเป็นสไตล์นะคะ อันนี้ใช้ของเคสนะคะ คิ้วนะคะก็พอได้นะ ตานะคะก็คือตาวันนี้ก็จะไม่เยอะเลยนะคะ เป็นสีแบบจืดๆนะคะ เราก็เลยจะใช้ Foreign Cause นะคะ อันนี้น่ารักดี ถ่ายรูปสีใน IG ไว้นะคะ คือซื้อมาทั้งหมด 6 palette นะคะ แต่ว่าอันนี้มันดูแบบมันดูง่ายสุดละ เลอะก็เลอะอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบดูมีโอ้นะคะ สีแบบประมาณนี้ เบอร์ 3 นะคะ ชื่อว่า Medium ใช้สีประมาณแบบในโทนเนี้ยน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีส้มๆนิดๆอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ เอาสีอ่อนสุดก่อนเลยจะอ่อนสุดก่อนเลย ด้วยความที่สีมันไม่ได้เข้มมากนะคะ มันก็จะแบบว่าเลอะก็ไม่มีใครรู้นะคะ ก็รู้แหละ ตัวเองรู้นะคะ ตัวนี้ซื้อที่ไหนนะคะ ตัวนี้ก็คือ pre มานะคะจาก Kiwi Kids นะคะ IG Kiwi Kids นะคะ ลองไปดูว่ายังมีไหม เพราะว่ามันเป็นแบบร้าน pre สไตล์เกาหลีในแง่นั้น ถ้าเกิดว่ามันลำบากก็ไม่ต้องทานะ ตาเอาดีๆ ทาปากแล้วจบเลย แต่ว่านี่คือแบบมันจะต้องสวย มันจะต้องสวยอ่ะเปลี่ยนหน่อยซิเปลี่ยนเป็นแปรงที่เล็กลงมานิดนึงนะคะ กับสีน้ำตาลเข้มๆเข้มของ palette นี้ก็ยังไม่ได้เข้มแบบที่สุดนะ คือสิ่งที่พบเลยนะ กะน้ำหนักกดอะไรแบบนี้ไม่ถูกเลยอะคือแบบรู้สึกมันเหมือนมันแบบมันกดไปแล้วมันก็เบาๆไปหมดเลย แล้วถ้ากดแรงก็รู้สึกจะแรงไปอะโอเค เดี๋ยวจะใช้ palette ที่สีเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ของ Foreign Cos เนี่ยเหมือนกันนะคะ ก็คือตาลขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 05 Woody นะคะ ซื้อที่ Kiwi Kids เหมือนเดิม ใช้แปรงเล็กๆนะคะ แปรงแบบประมาณนี้นะคะ ก็เข้มขึ้นนิดนึง ใครที่สามารถทำแบบงานแบบเนี้ยได้ทั้ง2มือบ้างอะคอมเมนต์หน่อยดิว่าแบบหนูแต่งหน้านะคะ หนูแต่ง2ตาแบบพร้อมกันเลยทำได้ปะเอาจริงๆเก่งมากเลยนะ วาดรูปได้ทั้ง2มือมันมีนะเว้ยแบบคนที่วาดรูปได้ทั้ง2มืออะก็น่าจะ happy นะในการที่แบบว่ามืออีกมือนึงแบบอุบิเหตุแบบใช้ไม่ได้แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังใช้อีกมือนึงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนที่แบบใช้ตะเกียบมือซ้ายเว้ยก็เลยรู้สึกว่าช่วงที่ไม่สบายหรือว่าช่วงที่แบบแขนมันแบบทำอะไรไม่ได้ในมือขวาเราก็จะกินแบบกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ยอ่ะ happy แต่กินข้าวคือแบบด้วยความที่มันขยับลำบากอะนะมันก็จะรู้สึกแบบอิ่มละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น้ำหนักไม่ลดนะอ้วนเท่าเดิมพอแล้วเนาะอะไรวิงวิงอะเอามาตบๆหน่อยไหมเป็น palette Hourglass นะคะที่เป็นแบบ Absolute Strobe Light นะคะอันนี้ก็คือแบบpalette Hourglass อะที่มันรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์แหละ เดี๋ยวเราจะเอาสีนี้นะคะ top ตรงกลางตานิดนึง รู้สึกสบายใจอะเอ้ยมันไม่ได้แบบ matte แบบ matte อย่างเดียวนะ มีเงาเงานะเว้ย สีทองหัวตาด้วยอะได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไร แปลว่าซื้อบ้านไง เพราะว่าได้อยู่ อ่ะโอเค ดัดขนตากลัวสุดเลยอะดัดขนตามือสั่น ไม่กล้าบีบแรงอะกลัวมันปิ้นออกข้างอะเฮ้ย คือบางทีอะมือเนี้ยมันก็ยังใช้ได้แหละ ดัดขนตาจริงๆมันทำได้ แต่ว่า challenge ด้วย ก็เลยแบบว่าหลายอย่างรวบยอดไปเลย ปัดขนตาดีกว่าค่ะ ใช้ Maybelline Hyper Curl ตั้งแต่ทำมาขั้นตอนปัดมาสคาร่าไม่ถนัดสุดเลย แต่มันได้ไหมมันก็ได้ มันยังไม่แบบซอกซอนเข้าไปขนาดนั้นนะเรากลัวมันจะจุ้งเข้าไปในลูกตาดำนึกออกไหมอ่ะประมาณนี้นะคะ เราว่าขั้นตอนยากๆน่าจะผ่านไปแล้วนะ พวกคิ้วพวกตาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกัน เดี๋ยววันนี้ปัดแก้มนะคะ จะใช้ของตัวนี้เลยนะคะ ตัว Dior Color Awakening Universal Blush 004 Coral จะมีอมส้มกับอมชมพูนะ เราเอาอมส้มนะคะ เพราะว่าเราว่ามันเข้ากับลุควันนี้ แต่ส้มมันก็ไม่ได้ส้มแบบนั่นนะมันก็เป็น Coral นะ อมชมอยู่เหมือนกัน คือตัวนี้เวลาปัดไปอ่ะก็จะแบบไม่ค่อยเห็นสีนะในตอนแรกแต่สักพักหนึ่งมันจะขึ้นมา ไม่รู้มันทำจากอะไรอ่ะ มันจะแบบเป็น feel คล้ายๆ lip glow ของแบบ Dior ที่แบบอ่ะทาไปตอนแรกไม่มีอะไรสักพักโว้มาไงอย่างเงี้ย อายไงจมูกด้วยนะคะ ให้มันดูแบบนิดเดียว แต่ถ้าเบิ้ลไปยังไงก็เยอะขึ้นได้นิดหน่อยนะคะ คือสีมันจะมีความใสอ่ะ นี่ว่านี่ชอบนะ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปซื้อสีชมพูด้วยนั่นไง มันแบบเงี้ยนิดนึงก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราจำเป็นจริงๆนะคะ ในการที่จะต้องใช้มือที่ไม่ถนัดอะพยายามอย่าเลือกสีที่เข้มมากเว้ยเพราะเรา control น้ำหนักต่างๆ มันลำบากอะ control ตำแหน่งก็ลำบากนะคะ นี่คือแบบเหมือนแค่จับมือแล้วก็กดแล้วก็ลูดๆไปเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็งานผิวต่างๆ ที่เป็นแบบงานผิวที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบก็แล้วแต่แต่งมาไม่นั้นก็ตลกนิดหน่อยแค่นั้นเองอะก็ลองดูแหละนะคนเรามันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้ามีความสามารถเธอก็ทำได้อยู่แล้วมันเริ่มส้มไปยังอะเริ่มมาแล้วเนาะ awakening แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาไฮไลท์กันนะคะ Hourglass เมื่อกี้นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะปัดแบบ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ย แกนจือทือลุนึกออกปะโอ้อีฝั่งเนี่ยไม่ถนัดเลยแม้แต่นิดเดียวต่อเลยนะคะกับการเฮ้ยสุดท้ายแล้วปะทาปากนะคะทาปากก็เป็นอะไรที่แบบรอบที่ร้านอะเวลามีคนมาถามก็อันนี้แหละค่ะจนเบื่อแล้วอะแต่ว่ามันสวยว่ะใช้ต่อแหละนะคะ I am Mimi นะคะ ตัว Mystery Blur Tint 008 นะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลอมส้มๆอ่ะเดือแล้วก็จะทาไปเลยแล้วก็ได้เลยดูงงมากนี่นะคะ แล้วก็เพิ่มมิตินิดนึง เฮ้ย ยังเพิ่มมิติอีกเหรอ เหมือนเดิม อันเดิม แต่ว่าอันนี้คือสีเบอร์พิมพ์แบบตัวอักษรอะทับลงบนชื่อสีอีกทีนึงแบบมองไม่เห็นสีเข้มๆอะโทษนะ เบิ้ลไปด้านใน เม้มไปเม้มมาเม้มมาเม้มไปความเร็ว เอ้ยพูดแดงไปอยู่นะเนี่ย งับออกนิดนึง โอเค มาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวฉีดสเปรย์กันดีกว่า All Nighter นะคะ ที่เป็น Pollution Protection นะคะ ของ Urban Decay ลมแรงเกิน <laughs> และนี่คือลุคของ Beauty Blogger มือหนึ่งค่ะ มือหนึ่งเพราะอะไร เฮ้ย มีมือเดียวนะคะในแง่นั้นโอเคเนี่ยเราก็ลองใช้แบบว่ามือที่ไม่ถนัดนะคะ แต่งหน้าทั้งหมดนะคะ โดยที่ก็มีลดขั้นตอนไปบ้าง ก็ไม่บ้างก็เยอะนะเพราะว่าตาเบาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สีแต่ละสีเนี่ยเราก็จะใช้ความที่ค่อนข้างอ่อน แล้วก็ไม่ได้เน้นรูปทรงอะไร ไม่ได้ทำอะไรแปลกประหลาดนะคะ รวมถึง tone down ความเข้มของแบบสีที่มันควรจะต้องเข้มอ่ะเราอาจจะทำให้มันอ่อนลงนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดมันวืดอ่ะมันดูไม่ออกไง ซึ่งออกมาก็ประมาณนี้แหละนะคะ เป็นแบบ Everydaylook นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าไฮไลท์ก็แรงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ากะไม่ค่อยถูกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือซ้ายเนี่ยเราพูดตรงว่าเราแบบไม่ได้ใช้ในการทำงานอยู่แล้ว เราจะใช้มือขวาทำแต่เมื่อมือขวามันเป็นแบบนี้แล้วนั้น มือซ้ายก็ช่วยชีวิตไว้ได้นะใช่ปะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ใช่ไหมคิดไปเองเลยว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าโอเค มันก็ออกมาในลุคที่เราคิดว่าทำงานต่อได้ไปวัดไปวาได้ โอเคค่ะ ก็สุดท้ายนี้น้อยหนึ่งก็ขอให้ทุกคนนะคะ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันก็แบบค่อนข้างสะท้านสะโทนสะเทือนกับการแบบทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกัน นะคะ แม้กระทั่งแบบในทาง beauty ก็มีความสะเทือนในแง่ที่เคยเล่าให้ฟัง ในชีวิตประจำวันก็สะเทือน เพราะว่าแบบมันไม่สามารถยกของขึ้นมาอย่างนี้ได้ หรือว่ายกแบบนี้ได้ คือมันคว่ำมืออย่างเงี้ยมันต้องใช้ข้อศอก แต่ว่าเวลาอย่างเงี้ยเราทำได้เลยนึกออกปะแต่นี่คือแบบมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบลำบากหน่อย แล้วก็จะพยายามให้หายให้เร็วที่สุดนะคะ จะพยายามถนอมร่างกาย เพราะว่ามีอีกหลายอย่างที่ต้องรอเราอยู่ในเดือนหน้านะจ๊ะ แต่ก็มือซ้ายทำงานได้ไหม ทำได้นะเว้ย เฮ้ย ภูมิใจว่ะ อ่ะ โอเคค่ะ challenge วันนี้นะคะบล็อกเกอร์มือหนึ่งนะคะ แต่งหน้าด้วยมือที่ไม่ถนัดนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนอะจ๊ะ เฮ้ยนะคะอ่ะโอเค คือพูดตรงนะว่าวันนี้คือกินยาไปนิดนึง แล้วก็มันเป็นยาแบบคลายกล้ามเนื้อมันจะแบบเหมือนตาลอยๆ นิดนึงเหมือนมึนๆเล็กน้อยนะคะ แต่ก็พอได้เพราะว่าอยู่กับมันมาอาทิตย์หนึ่งแหละ ก็รู้สึกว่าพอจะฝืนตึงๆได้ในแง่นั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีอีกคลิปหนึ่งที่ต้องถ่ายต่อเลยนะคะ แต่ก็ยังดีนะที่แบบไม่ได้ใช้มือไม่ได้ใช้ปากใช้จมูกเอ้ยขอดมไงอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแบบว่ารอดูคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ และหวังว่ามือข้างนี้จะกลับมาเป็นปกติในเร็ววันนี้จ้ะอ่ะโอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม รักษาเนื้อรักษาตัว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าเจ็บแบบน้อยหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะเฟือกมาอ่ะคุยไม่เอาอันนี้มันแบบองศาไม่ได้แซวอ่ะ เอาจริงๆปะก็ลำบากอยู่นะ แต่คือแบบพยายามทำให้มันได้ไง แล้วก็แต่งหน้านานมาก นานกว่าปกติเยอะมาก ปกติไม่นานขนาดนี้ แต่แบบเฮ้ยนานมากก็ต้องแบบเผื่อเวลานะคะ อ่ะโอเคทำให้เรารู้แล้วแหละว่าการที่แบบมือไม่ถนัดอ่ะ เราจะต้องแต่งหน้าเผื่อเวลาอีกเท่านึงเลยเว้ยยิกยักยักนะคะคุณผู้ชมเมาส์สิไปแล้วฉันไปฉีดปวกแล้วนะ โอ้ยคันนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
아, 날 똑바로 쳐다봐.